ห้า ผลไม้วิตามินซีสูง เสริมภูมิต้านทานต้านอนุมูลอิสระ จะมีผลไม้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ วิตามินซี หรือ ascorbic acid เป็นสิ่งที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ได้เอง แต่กลับมีประโยชน์ช่วยระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มการต้านอนุมูลอิสระจากมลพิษต่างๆ ที่ส่งผลให้เซลล์ในร่างกายเสื่อมสภาพ อีกทั้งยังมีส่วนช่วยชะลอริ้วรอยความชรา ส่งผลให้มีผิวพรรณที่มีสุขภาพดีขึ้น ป้องกันโรคอื่นๆ เช่น โรคภูมิแพ้ โรคเลือดออกตามไรฟัน โรคที่มาจากการติดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเส้นเลือดอุดตันในหลอดลม ส้ม วิตามินซี ห้าสิบสามจุดสอง มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม ผลไม้ยอดฮิตที่หลายคนชื่นชอบ ด้วยรสชาติ เปรี้ยวหวานที่อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด และมีให้เลือกกินหลากหลายสายพันธุ์ อีกทั้งยังมีใยอาหารที่ช่วยในระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น รักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน โดยสามารถกินได้ทั้งจากผลส้มหรือคั้นเป็นน้ำก็ได้ สตรอเบอรี่ วิตามินซี ห้าสิบแปดจุดแปด มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม สตรอเบอรี่ถือว่าเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโภชนาการที่หลากหลายทั้งวิตามินและแร่ธาตุ รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่ช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็ง ช่วยในการบำรุงดวงตาและลดการเสื่อมสภาพของดวงตา และพบว่าในสตรอเบอรี่สดจะให้วิตามินในปริมาณมาก มะขามป้อม วิตามินซี สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม มะขามป้อมเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก อีกทั้งยังถูกนำมาใช้เป็นยา เพื่อรักษาโรคหลายชนิด เช่น ไข้หวัดใหญ่ วัณโรค แก้ไอ ภาวะภูมิคุ้มกันอ่อนแอ โดยพบว่าในผลของมะขามป้อมมีสารป้องกันเกิดออกซิไดซ์ของวิตามินซี ทำให้วิตามินซีไม่เสื่อมสภาพแม้จะถูกความร้อน ลิ้นจี่ วิตามินซี เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม รู้หรือไม่ ลิ้นจี่เพียงวันละสามผล ก็ได้รับปริมาณวิตามินซีที่ร่างกายต้องการได้ ด้วยรสชาติที่หวานหอมและอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ โดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง ที่ช่วยป้องกันอาการเหน็บชา นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงหลอดเลือดและกระดูกและฟัน ฝรั่ง วิตามินซี หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม ถึงฝรั่งจะไม่ใช่ผลไม้ที่รสเปรี้ยว แต่ก็อุดมไปด้วยวิตามินซีในปริมาณมาก โดยพบได้บริเวณเปลือกของฝรั่ง แต่เมื่อฝรั่งสุกแล้วจะมีปริมาณวิตามินซีที่น้อยลง หรือฝรั่งที่ตัดออกจากต้นแล้วทิ้งไว้เป็นเวลานาน ก็จะทำให้วิตามินซีเสื่อมสภาพลงได้ ทั้งนี้ ถึงแม้ผลไม้ดังกล่าวจะมีวิตามินที่สูงมาก อยากแนะนำให้ทุกคนกินแบบผลสดมากกว่าแบบน้ำผลไม้ตามท้องตลาด เพราะอาจแฝงไปด้วยน้ำตาลที่สูงมาก และควรกินในปริมาณที่เหมาะสม ที่สำคัญหากอยากสุขภาพดีต้องกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับ ได้เกร็ดความรู้ดีๆแบบดีแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ